นี่นะคะ หน้าตาขนมจากของน้องแป้งนะคะ
จะเปิดให้ดู
แกะให้ท่านผู้ชมดูซิชมซิว่าน่ากินไหม แต่แม่ชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก
ใช่
ฝีมือน้องแป้งกับเพื่อนๆ วันนี้ทำขนมจากกัน ขนมจาก
แต่ว่าอันนี้มัน
จากใบมะพร้าวสดๆจากสวนที่เราไปกันมานะคะ อ่ะลองแกะให้ดูเซเป็นยังไง โอ้โห หน้าตาน่ากินมาก
แต่ว่าอันนี้มันปิ้งนานแล้วไม่เกี่ยว
เหนียวนุ่ม
แต่อร่อย
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
เลิศนะคะ อร่อย
ก็ทดลองทำไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนผิดพลาดตรงไหนก็
มีไส้อะไรบ้าง